มาจ๋า
เดี๋ยวมาม่า เนเน่ เดี๋ยวมาม่านะ จะให้เยลลี่เนเน่ 1 อัน
그럼 두 번째인데요. 문 열려있는 방을
แล้วถ้าหม่าม่าบอกว่ากินได้ถึงจะกินได้นะคะ
됩니다.
แต่ถ้ายังฟังก่อน ถ้าเกิดว่าเนเน่กินก่อนที่หม่าม่าจะบอกว่ากินได้ เนเน่จะอดเยลลี่3อัน
세 가지예요. 첫 번째는 집과 관련된
เดี๋ยวสิลูก ฟังหม่าม่าก่อน
두 번째는
เข้าใจไหมคะ
집을
หม่าม่าจะเริ่มแล้วนะ
제가 야근을
หม่าม่าเอาเยลลี่ไว้นี่นะ ถ้าเนเน่กินเยลลี่ก่อนที่หม่าม่าจะบอกให้กินนะ เนเน่จะอดกินเยลลี่3อัน
게 이렇게 어떠세요?
ไม่เอา
ไม่ได้ ถ้าเนเน่กินตอนนี้เนเน่จะได้กินเยลลี่อันเดียว
ไม่เอา
แต่ถ้าเกิดหม่าม่าบอกว่าให้เนเน่กินได้ เนเน่จะได้กินถึง3อัน เนเน่จะเอาแบบไหน เอา3อันใช่ไหม งั้นนั่งเฉยๆจนกว่าหม่าม่าจะบอกให้กิน แล้วหม่าม่าจะเพิ่มให้อีก2อันเป็น3อัน โอเคไหมคะ อ่ะงั้นนั่ง แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้หม่าม่าให้อย่างนี้
แล้ว
อ๋อเก่งมาก แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้หม่าม่าให้อย่างนี้อีก โอเคไหม
เอาสาม
ได้ทั้งหมดกี่อัน 3 โอเค 3 ค่ะ
หนึ่งสองสาม
โอ้เยี่ยมเลย
หนึ่งสองสาม เจ้าน้ำสาม
โอเค บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้แม่เล็กและน้องเนเน่ด้วยนะคะ